รื้อฟื้นวิถีชีวิตโหนดนาป่าเล
เกษตรกรรมจำเพาะมีเฉพาะที่คาบสมุทรสทิงพระตั้งแต่อำเภอระโนดกระแสสินสทิงพระและสิงหนคร โหนดเช่นต้นตาลโตนดทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายใช้ได้ตั้งแต่หน่อไปจนถึงลูกลูกโหนดหัวโหนดไม้โหนดหางโหนดน้ำตาลโตนดน้ำส้มโหนดแอลกอฮอล์จากโหนดมีวิถีท้องถิ่นที่ยั่งยืนครับ เคมีภัณฑ์หรือยาฆ่าแมลงไม่จำเป็นเลย ผลผลิตอินทรีย์ยกตัวอย่างเช่นน้ำตาลโตนดมีประโยชน์กว่าน้ำตาลอ้อยช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลลดความเสี่ยงเบาหวานและยังมีสารต้านมะเร็งอีกด้วยกระบวนการผลิตน้ำตาลยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่มีการเผาที่สร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า และยังช่วยส่งเสริมวิถีท้องถิ่นอย่างยั่งยืนอีกด้วยนาข้าวเป็นแหล่งผลิตข้าวพื้นเมืองที่มีประโยชน์เช่นช่อลุงช่อขิงหอมจันทร์ลูกปลาและเล็บนกสนับสนุนให้เกษตรกรรมปลูกข้าวพื้นเมืองที่มีราคาสูงซึ่งจะช่วยลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยยาป้องกันแมลงเพราะพันธุ์ข้าวท้องถิ่นมียีนที่ปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆอยู่ป่าป่าชุมชนป่าชายเลนอนุรักษ์ให้เป็นพื้นที่ป่าชุมชนให้เป็นแหล่งฟูมฟักสัตว์น้ำและรักษาความหลากหลายทางชีวภาคเลทะเลอ่าวไทยทะเลสาบสงขลาส่งเสริมการทำประมงพื้นบ้านสัตว์เศรษฐกิจพันธุ์ปลาท้องถิ่นช่วยเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ป้องกันเอเลี่ยนสปีชีส์เพื่อรักษาระบบนิเวศให้อุดมสมบูรณ์
และปัญหาหลักของพี่น้องนั่นก็คือเมื่อมีผลผลิตแล้วในการขายเนี่ย ขายไม่ออกบ้างอะไรต่างๆบ้างทำให้สินค้ายังล้นอยู่ทำให้ประสบกับภาวะขาดทุนนายกอบจต้องมาดูแลจัดหาตลาดให้กับพี่น้องให้พี่น้องระบายผลผลิตได้จะต้องไม่มีสินค้าการเกษตรของพี่น้องค้างสต็อกอยู่เราจะดูแลให้ครับ สานต่อตลาดเกษตรทุกอำเภอที่เคยทำไว้ดีอยู่แล้วเราจะมาทำให้ดีแล้วก็สานต่อโครงการยุวเกษตรกรเด็กและเยาวชนที่สนใจจะเป็นเกษตรกรที่เราเคยทำสำเร็จแล้วเมื่อปีที่แล้วจะเอามาทำต่อครับ นโยบายเกษตรดีของเรายังมีอีกหลายนโยบายโปรดติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โป้สงขลา ดอท คอม ครับขอบคุณครับ